เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว ปลาใหญ่เริ่มแล้วครับ ครับผมทางช่อง ต่างไพบุญครับผม พาพี่น้องมาชมหนอง ธรรมชาติครับผม ระหว่าง บ้านนาข่า
เดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นมาเรื่อยๆแหละผู้เพิ่นได้ยังอีกอยู่เพิ่นว่า
เป็นหนองนี่เป็นหนองกุดน้ำขุ่นครับผม
ปลาตองประมาณ 7-8โลละรวมแล้ว
บ้านนาข่าอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับผม พาพี่น้องมาชมบรรยากาศครับผม
ตัวใหญ่ปลาตองมีอยู่ ครับ ผู้ใดมีความประสงค์อยากมาขายมาที่กองอำนวยการครับ จะมีออเดอร์มารับอยู่
มาชมหนองปลาครับ น้อง
โอ้นี่ครับตัวใหญ่ครับมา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 ครับมา
มันไม่หมองลงเหรอพอง
เอาผู้ซอยจอกปลานางแล้วท่าน ปลาปลานางครับว่าเอาอ่ะ
ไม่ต้องมันไม่มีที่ให้ลงมาจะลงมาทำไม อย่าลงมามันจะถลาย
ขอเสียงหน่อย คนที่ได้ปลาไง โอ้ได้บ่ฮึออกสะดุ้งเนาะบัดนี้เนาะ
ครับครับ ขอบคุณครับมัน ได้แล้วครับปลาใหญ่ครับ ปลากายครับผม ปลากายตัวใหญ่ครับผม ช็อตเด็ดบ้านเฮา
เท่าไหร่
มันๆกันทุกคนนะครับมื้อนี้ ปลากายตัวใหญ่ครับผม
3 โล 2 ขีดเดี๋ยวตี3 โลโอเค
ครับ มันๆนะครับมื้อนี้
3 โลพอ เนาะ
พาพี่น้องมาชมคลิปผม
3 8 24 240 บาท
โอ้ครับ ปลาสอนเนาะครับเนาะตัวบักใหญ่นึงครับ
โอ้คนได้ปลาตอง3 โลว่า3 8 24 8 3 24ท่อกันละ240
ใหญ่เลยครับตัวนี้
บาทโอ้ได้ปลาตัวใหญ่มาลาบอันนี้
ครับโอ้ครับบางดูเราจับมาโอ้
โอ้โหมีเงินทอด
สะดุ้งรู้แล้วเนาะ
แรก
ย่อรู้แล้วเนาะบัดนี้
สารวัตรแรกนั่นเดี๋ยวคนนี้
ตัวใหญ่อีหลีเด้พี่น้อง คนน่ะ ตัวใหญ่เลยครับโอ้ใหญ่แล้วยิ้มเลย แต่ว่าเราบ่รู้จักว่าสิเอาใส่ด่างจั่งใด
รอก่อนให้ลูกลงก่อน
ครับโอ้ใหญ่เลยอีหลีเด้เพิ่นหันหน้ามา ในช่วง ลงเลยเราลงเลยเรายอมลงเลย เราสิมาขึ้นฝั่งแล้วนะครับ
เอาขึ้นยาก
ยกมาแล้วครับยกมาแล้ว มาเที่ยวขึ้นฟังเลย ย่างมาหาเลยครับ
ของรายการของเขา โอ้จะได้ฝ่ายยอดเนาะ
เป็นประกล้าปล่อยแล้วมาขึ้นฟังแล้ว <laughs> เอาขึ้นมาเลยครับยายเอาขึ้นมาเลย
จะได้ถ่ายด้วย
ยกมาพี่ละครับ เขายังแบวด่างมาใส่ ไม่ผู้ซอยครับไม่ผู้เดียว ยกขึ้นฟังแล้วครับ ปลอดภัยดีเอาขึ้นฟังรถเอาขึ้นฟังรถ
ตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่เนาะครับเนาะโอ้บักใหญ่หนึ่ง แต่พอเรา ยกขึ้นมาเลย แม่กับบิดบิดเลย แม่มาครับสะดุ้งให้เพิ่นแหน่ ครับให้เพิ่นแหน่ ครับครับซอยเพิ่นแหน่ครับนะครับครับซอยเพิ่นแหน่ โอ้สุดยอดเนาะครับเนาะ ตัวใหญ่อีหลีเด้อ3 โล4 โลได้บ่แม่น ได้ดีเนาะ เอาวางเลยแม่วางเลย วางเลยมันวิดน้ำมาละ ถอยออกไป ไปนั่งลงตรงนั้นนั่งลงตรงนั้นก็ได้ วางเลยแม่ว่าเป็นหยังดอกเฮาเอาขึ้นฟังแล้วบิดไปแล้ว ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ประเทศนะครับอีกตัวหนึงครับผมอีกตัวหนึง นี่ครับอยู่ใกล้ๆกันนี่ครับ ครับ ตัวนี้ก็ ปลาไก่นะครับเป็นปลาไก่กัน ปลาไก่ตัวใหญ่นะครับเนาะน้องนี่ ครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ไอ้ไม่อีกตัวแล้วครับโอ้ ตัวสอนครับผม นี่ตัวยังไงเนาะปลาไก่น้องนี่ นะ กำลังตักอยู่ครับโอ้ย
ยายดีใจมาก
โอ้ยปลากายตัวบักใหญ่ครับ ยายเราขึ้นมาละ พุ่นน่ะโอ้บักใหญ่ครับ
ยายหนักป่ามาก
ครับส่งมือครับผมเดี๋ยวผมดึงซอย
อึบ
<laughs> โอ้ขึ้นมาแล้วเด้อบัดนี้ พุ่นน่ะตัวบักใหญ่นะครับ
ใหญ่มาก
โอ้จะบ่เก็บบ่ครับบักนึงนี่
โบเจ็บหัวเขา ใหญ่ไหมลูก
1 2 3 4 5 6 7 7จุดครับผมแต่ว่าตัวใหญ่เด้อตัวนี้นะ มันตัวเมียมั้งเนี่ยสงสัย มันปลาแม่ไข่นะ
ใหญ่มากเลย
คือปากเป็นยังไง
ตัวใหญ่ดีเด้
ยายจนตกห้วยตกหอง
ยายจนตกน้องครับ
ขยับออกลูกขยับออก
ยายผมขอทายนะครับ โอ้น้อยยายเนาะ
เป็นรางวัล
รางวัลปลอบใจเฮา แม่ได้ตัวแล้วครับมื้อนี้
แม่ได้สองตัว
ตัวเท่ากันนี่บ่ครับ
พ่อกันดีวะปลาบึก
โอ้ปลาบึกตัวใหญ่บ่ครับ
ได้ปลาบึกตัวหนึ่งใหญ่
ประมาณจักโลครับ
โอ้ประมาณ5 โล 6 โล
โอ้เนาะ
เดี๋ยวแม่ขึ้นมา
อยู่หม้องเก่าเนี่ยเนาะ บางนึงมันก็ได้อีกตัวนึงเฮี้ยงกันนี่เด้
แม่นแม่น
อันปลากายนี่เนาะ
สะอด
นี่ตัวนึงนี่ครับ นี่ครับโอ้
ไปยังนี่
ปลากายปลากาย
ใหญ่ไหม โอ้ยใหญ่
ไม่ใช่มันเป็นปลาตะเพียน ไม่ใช่ปลากาย
ตัว 2 โลแล้ว
เห็นตะเพียนใหญ่ ถอยหลังถอยหลัง
มีคนมาซอย
โอ้ยออกแล้วเนาะ โอ้ยรอดขาด
ออกแล้ว
ด่างขาดเลยโอ้ยบ่ได้ซ้ำครับตัวนี้พลาดด่างขาดครับ ย่อขาดย่อขาด
เสียดาย
ย่อขาดเมื่อกี้นี่
วันนี้ได้ช็อตเด็ดเยอะ
นั่น
นั่นนะพ่อตรงนั้นนะตรงนั้นนะพันคอลูก
นั่งลงครับ
เดี๋ยวมาทางนี้พันตุกปลาปลานี่บ่
มันจะเป็นปลานางครับผมปลานางปลานางปลานาง
มาแม่นบ้าน
กำลังตักปลานาง
ว่าจะไปลงทางนั้นแล้ว
ปลานางครับ
ลงก็เลยตัดสินใจมาทางนี้
อยู่ตรงนี้มีปลาข้าวปลานางปลาบึกนะครับ แล้วก็ปลากายครับผม แต่ว่า สำคัญคือย่ายเรามาเมื่อกี้นี่เพิ่นว่า ปลาบึกครับ ตั้งบักหลายกิโลเนาะเพิ่นว่าหนึ่ง เจ้าเด็ดของน้องนี่ครับ เป็น น้องกุดน้ำคุณครับผมน้องนี่ กุดน้ำคุณ ตอนนี้ผมมาทายมังกรเนี่ยจะเป็นกุดน้ำแซงครับผม ตัวนี้เป็นกุดน้ำคุณ เป็นน้องต่อกันนะครับ
ต้มก็ต้มเลิกพอโลเนาะต้มมันเลิกมันเลยย่างขึ้นมายาก ท่วมน่ะ ต้มมันเลิก
คันต้มบ่หลายก็ปลาก็บ่หลายนะครับเนาะ มันกันสุผู้สุคนอยู่มื้อนี้ถ้าผมเบิ่งเพิ่นยกแต่ละคน มันได้แต่ตัวใหญ่ๆนะครับ
โอ้ช่วงนี้เพิ่นได้ปลาใหญ่มากครับปลาอย่างนี้ ปลากระโฮก
ปลากระโห้ฟังนั่นได้ปลากระโห้ไปขายแล้ว
ปลากระโฮก ปลาโซโฮกปลาโซโฮก สามตัว ประมาณ
แค่น้ำมากินหน่อยไปลูกไป
ตัวละกิโล
ระวังด้วยนะแม่หัวมดกัดลูก
ตอนนี้เพิ่นกำลังหยุดกันครับบ่พากันยกย่อยส่วน พักซะเมื่อย หลังจากลุ้นกันมา3ตัว4ตัวต่อๆกันนะครับเนาะ
ปลากระโฮก80ว่า
มันเป็นหนองที่ปลาขาวบ่หลายคือหนองนั้นแต่ว่าได้ปลาตัวใหญ่
เป็นปลาตัวใหญ่ขึ้นมา
ปลาตัวใหญ่ หนองนั้นเป็นหลายปลาปลาขาวจะเต้นอยู่ตลอดเวลาเลยปลาขาวหนองนั้น
ตอนเพิ่นปล่อยน้ำเด้ ตอนเพิ่นปล่อยน้ำปลาขาวปลาสอดมันจะลง
โอ้สวน
แล้วปลาตัวใหญ่จะแล่นขึ้นมานี่ มีแต่เพิ่นว่าอยู่ทางนี้ได้ปลาตัวใหญ่หลายว่าซั่น ว่า ได้ถามเพิ่นอยู่หั่น พอมาลงมาฮอดก็พอดีเลย เห็นปลาตัวใหญ่ ยายเรายกปลาตัวใหญ่ขึ้นมาให้เบิ่งเลย
ถ้าถลายลงไปแม่ช่วยไม่ทัน
คลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาชมหนองขุนน้ำขุน ผมสร้างไพบุญ ช่องของไพบุญสัตบุตร วิถีอีสานไทบ้านครับผม พามาชมเนาะครับเนาะ คนกะมื้อนี้กะรู้สึกว่าจะบ่หลายเท่าซุมื้อแต่ก็ทางนั้นมันก็ได้ปลากายให้เขานั่นแหละครับ กำลังตักปึ๊บพอเรียบร้อยครับ
แม่พ่อ
น้องก้อนเย็นปลาตัวน้อยหลายแต่ว่าน้องนี่เย็นปลาตัวใหญ่ครับ
วางเลยนะ
จะพาพี่น้องเมืองจักตัวหนึ่งครับ โอ้ยอยู่ไกลๆนะครับจะซูมท่านบ่เพิ่นว่าตักก่อนเพิ่นตักก่อนแล้วครับบ่ทัน นั่นละตรงนั้นล่ะครับย่อ ตรงนั้นแนวตักสีน้ำเงิน เป็นนางเขียว
โอ้ยรูปหล่อเดี๋ยวตกเห็นยายนะ
ขยับมาเดี๋ยวมันจะตก
เห็นไหมยายตกนะลูกเห็นไหม
ครับ5 โลพัน
นี่ครับคุณพันนี่ให้เบิ่งได้อนี่ครับนี่
หมานกับหมานนะครับปลา
ตัวใหญ่กันนะครับ
แม่
บ่รู้ว่าตัวปลาหยังครับ กำลังจับอยู่นะครับ จุดตรงแหนะครับเพิ่นว่านแหกัน ตัวช็อตสุดท้ายครับ
ปลาใหญ่
ข้าวใหญ่
ครับกำลังยกขึ้นครับ
ทีมงานสะดุ้งซิ่ง
สามคนนะครับซอยกัน สามคนซอยกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ครับผม
หนองปลาพื้นบ้านของเฮาครับ บ่ได้
ตัวใหญ่อะ
คลิปหน้าจะพาพี่น้องมาชมหนองต่อไปครับผม ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามมารับชมทางช่องวิถีอีสานไทบ้านครับผม ขอบคุณครับ
มาขายได้เด้อครับเด้อพี่น้อง